ยากอ่ะเรียนแคลไปทำไมวะ
หากคุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้
ว่าเรียนแคลคูลัสไปทำอะไร วันนี้ SC Direct เราขอนำเสนอ
รีวิวจากผู้เชี่ยวชาญจริงในแต่ละสาขาผู้ที่ใช้แคลคูลัสจริง
ว่าทำให้ชีวิตเขาเหล่านั้นง่ายขึ้นขนาดไหน หากพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
ไปรับชมได้เลยครับ
ตั้งแต่ฉันใช้เทคโนโลยีการแพทย์ที่พัฒนาด้วยแคลคูลัส การทำงานในโรงพยาบาลมันง่ายดายขึ้นจริงๆค่ะ ตั้งแต่เครื่องคำนวณการไหลเวียนเลือดไปจนถึงซอฟต์แวร์อ่านผลหัวใจ และเวลาให้ยาทำให้รู้ว่าโดสไหนปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนเมื่อก่อน
MRI กับ CT สแกน ภาพชัดขึ้นแบบก้าวกระโดด เพราะระบบคำนวณด้านในที่ใช้แคลคูลัสช่วยดึงรายละเอียดเล็กๆ ที่เมื่อก่อนแทบมองไม่เห็นให้ออกมาชัดเจนขึ้นแบบสุดๆ
พูดง่ายๆเลยนะคะ ตั้งแต่มีแคลคูลัสมันช่วยให้เราดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้นจริงๆค่ะ
ครับ บอกเลยนะครับว่าแคลคูลัสอยู่ในทุกระบบของเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณทิศ ความเร็ว หรือความสูงแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยไม่รับรู้ถึงความสั่นของเครื่องบินเลยครับ เส้นทางการบินก็แม่นยำครับ ระบบประเมินลม ความสูง และแรงต้าน เลือกเส้นทางที่ปลอดภัยและประหยัดน้ำมันที่สุด ตอนลงจอดก็โคตรจะสุดยอด อัตราการลดระดับถูกคำนวณอย่างละเอียด ทำให้แตะพื้นโคตรจะนุ่ม เหมือนล้อมีหมอนรองเลยครับ สรุปแล้วนะครับ แคลคูลัสทำให้การบินของเราราบรื่น ปลอดภัย และแม่นยำขึ้นจริงๆครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าไม่มีแคลคูลัสคงไม่ทำให้การบินของเราสบายขึ้นแบบนี้แน่ๆเลยครับ
แคลคูลัสช่วยให้การพยากรณ์อากาศแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โดยจะมีระบบจำลองสภาพอากาศ เพื่อคำนวณการเปลี่ยนแปลงของลม ความกดอากาศและอุณหภูมิ อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา และเพื่อให้คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของฝนและพายุได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เมื่อเรารู้เส้นทางพายุล่วงหน้าแล้ว เราก็แจ้งเตือนทุกคนได้ทันเวลา เตรียมตัวรับมือได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนเร็ว และการพยากรณ์อากาศก็จะแม่นยำและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะครับว่าตั้งแต่มีแคลคูลัสทุกคนใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากขนาดไหน แคลคูลัสเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายยังไง วันนี้ SC Direct ขอนำเสนอ แคลคูลัส